ลิปนี้อาจจะยาวหน่อยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ N คีเลตสีเขียว P คีเลตสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ K คีเลตสีม่วงอ่าหมายถึงทางใบนี้เป็นซีรีส์ทั้งหมดที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์ประธานหลักสูตรเกษตรอินทรีย์ของวิทยาลัยนานาชาติมหาลัยแม่โจ้นะครับผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเดี๋ยวผมลงลึกที่ N คีเลตให้พี่ๆอีกหน่อยนึง
ได้ครับ
อ่าเกี่ยวกับทุเรียนนะครับผม N คีเลตเนี่ยทำหน้าที่อะไร
จริงๆ concept เดียวเลยครับเราต้องการบำรุงต้นแล้วก็สะสมอาหาร
อ่า แล้วก็ใช้ตัวเดียวด้วย
ถูกต้อง
สั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
หลังจากที่เราใช้มากับในส่วนของพืชสวนเนาะนะครับที่
ครับ
มีลูกโดยเฉพาะในส่วนของสวนผลไม้ต่างๆเนี่ยเราพบว่า
อ่า
สิ่งที่ต้องการในในในตัว N คีเลตเนี่ย
ครับ
เพียงพอที่จะทำให้เกิดการสะสมอาหาร
อ่าอ่าได้เห็นละใบหนาใบยาวใบตั้ง
ใช่ครับ
ใบทุเรียนบางสวนครับอาจารย์หกห้าหกโมงเย็นยังไม่ยอมนี่ยังกลางอยู่เลยครับ
อ่านั่นแหละครับ
ยังไม่ยอมนอนสักทีนะ
นั่นนั่นจะได้ว่าการสะสมอาหารเต็มที่ละ
อ่า
นะครับใบแก่เต็มที่ละพร้อมละ
อ่าอ่าครับครับโอเคนะครับอ่าสำหรับ
นะครับ
N คีเลตที่เราจะใช้นะอาจารย์เนาะก็คือถ้าสรุปทางอาจารย์นะครับผมก็คือทางใบใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลย
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าอยากผสมก็ปุ๋ยเกล็ดนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ปุ๋ยเอ็น พี เค นะตามสูตรของพี่ๆนะครับผม
ครับผม
บำรุงต้นนะครับผม N คีเลตสีเหลืองนะครับผมหลังเก็บเกี่ยวทำใบหนึ่ง สอง สามสะสมอาหารนะครับไปจนถึงสะสมอาหารก่อนทำสารแพ็คโค
ครับ
ไม่ได้มีคำถาม และถ้าสวนผมไม่ได้ทำสารแพ็คโคผมปล่อยธรรมชาติ แต่ผมจะใช้
เอ่อ
ผมจะใช้ N คีเลตไปถึงช่วงไหน
ก็ช่วงที่เราเริ่มจะเริ่มกักน้ำเนาะสังเกตใบใบสามเนี่ย
อ๋อก่อนกักน้ำ
ถูกต้อง
อ่า
ใบสามเนี่ยจะเริ่มเริ่มหูตั้งละ
อ่าอ่าการตั้งอะไรละ
อ่า ใบกลางหูตั้งนะครับเริ่มตั้งละอ่าเราเราจะเริ่มกักน้ำละอ่านั้นก็คือใช้ไปถึงตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่า ใช้ไปถึงตรงนั้น
ใช่ครับ
นะครับผมทีนี้ พอเรากักน้ำเสร็จสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสารนะครับผม
ครับ
หรือคนที่ทำสารหลังจากลงสารแพ็คโคเสร็จ
ครับ
เราจะแนะนำให้พี่ๆใช้ P คีเลตฝาสีเหลืองนี่นะครับพี่ๆครับตรงกลางนี่นะฮะ P คีเลตฝาสีเหลือง
เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองละ
อ่า
ครับ
ช่วงนี้ทุเรียนเขาต้องการธาตุอาหารอะไรแล้วของเราอ่ะมีอะไรอยู่ในนี้ตอบโจทย์ ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นเหมือนกับ N คีเลตอีกแล้วใช่ไหมเราเราต้องมีอะไรบ้างอาจารย์ให้ให้รายละเอียดตรงนี้หน่อย
ระยะ ระยะหลังจากที่ทำสารหรือกักน้ำเสร็จแล้วนะครับเราต้องการให้
อ่า
เปิดตาดอกนะครับ
อ่า
สิ่งที่เราจะต้องควบคุมก็คือเรื่องของความชื้นน้ำ
อ่า
อ่าเรื่องของอ่าปริมาณไนโตรเจน
อ่า ครับ
เราใช้ฝาสีเหลืองเนี่ยเพราะเราต้องการปรับในส่วนของตัวแร่ธาตุต่างๆโดยเฉพาะแคลเซียมโบรอน
อ่าช่วงนี้เขาต้องการแคลเซียมและโบรอน
ถูกต้อง ครับ
อยู่ในนี้นะอาจารย์
แคลเซียมโบรอนที่เราใช้เป็นคีเลตแคลเซียมโบรอน
เป็นในรูปคีเลตอีก
เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับหลักการเดียวกับตัวฝาสีเขียวเลย
อ่า
หนึ่งขวดจะเท่ากับแคลเซียมโบรอนห้าขวดาครับคุณภาพมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ห้าขวด อ่าตรงตรงนี้นะครับผมตรงนี้ อ่าอ่า
ครับ
ผมผมผมว่าพี่ๆใช้ N คีเลตมารู้แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ารู้รู้รู้สรรพคุณกันดีอยู่แล้วนะครับผม
เริ่มเริ่มรู้จักคีเลตกันมากขึ้นแล้ว
อ่า
ครับ
ทีนี้อ่า P คีเลตเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างครับตัวตัวนี้ฮะ
จริงๆก็คือเราเริ่มตั้งแต่เปิดตาดอก
อ่าเปิดตาดอก
นะครับ ครับแล้ว
แทงช่อ
แทงช่อนะครับแล้วก็
อ่า บำรุงดอก
ช่วยในการผสมเกสร
ผสมเกสรครับ
นะครับเนาะ ติดดอกเสร็จแล้วเริ่มหางแย้นะครับ
อ่า
จนกระทั่งถึงเริ่มมะเขือพวงไปจนสุดท้ายนะครับที่ไข่ไก่ขึ้นหนามอ่า
ไข่ไก่ขึ้นหนาม อันนั้นคือระยะการใช้ P
ถูกต้อง
คีเลต
สิ่งที่เราต้องการเนาะหนึ่งคุณภาพของการแทงช่อดอก
อ่า
สองเรื่องของการ ติดดอกแล้วคุณภาพของการผสมเกสร
อ่า
ซึ่งณชั่วโมงนั้นน่ะจะใช้ในส่วนของโบรอน นะครับหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอติดและเรียบร้อยเนี่ยเริ่มเป็นหางแย้เนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะเริ่มมาใช้แคลเซียมในปริมาณที่เยอะ
อ่าอ่า
อ่าเพื่อผลักให้มันเกิดเป็นลูก
อ่าช่วงนั้นนี่กันกันร่วงกันน่าดูนะครับอาจารย์อ่า
ถูกต้องครับอ่าอันนั้นแหละครับก็คือลูกจะร่วงไม่ร่วงเนี่ยอยู่ที่ปริมาณธาตุอาหารเพียงพอหรือเปล่า
อ่า อ่าถึงหรือเปล่าอ่าถึงถึงหรือเปล่าในอันนี้แสดงว่าใน
ถึงหรือเปล่าถูกต้อง
P คีเลตเราใช้ช่วงนี้แล้วมีธาตุปริมาณอาหารที่สูงเพราะว่ามีคีเลตหุ้ม
เราเราคำนวณกลับมาแล้วเนี่ยมันเพียงพอในช่วงที่ทำงานอยู่ตรงนั้น
อ่าฮะ อยู่ในช่วงนี้นะครับผม
ถูกต้อง
อ่าสรุปของอาจารย์ก็คือใช้ตั้งแต่เปิดตาดอกไปจนถึงทุเรียนลูกเท่าไข่ไก่ขึ้นหนามแล้วอ่ะ
ครับ ขึ้นหนามครับ
อันนั้นคือถึงถึงตรงนั้นสำหรับ
ครับครับ
P คีเลตนะอาจารย์นะ
ครับถ้าจะใส่เพิ่มผมแนะนำในเรื่องของปุ๋ยเกล็ด
อ่า อ่าปุ๋ยเกล็ดช่วงช่วงที่ผมจะเปิดตาดอกนี่อย่างอย่างอย่างผมอ่ากักกักกักน้ำเสร็จหรือว่าพ่นแพ็คโคเสร็จเนี่ยผมต้องผสมปุ๋ยเกล็ดเลยไหม
อ่า เริ่มผสมได้เลยครับ
ผสมได้เลย
ศูนย์ห้าสองสามสี่
อ่าตามอ่าสูตรปกติที่ใช้กันหรือว่าตามสูตรพี่ๆได้เลยอ่า
อ่าฮะหรือ หรือหรือหรือทางใต้ก็จะเป็นสิบสามศูนย์สี่หก
อ่า
อ่าครับ
หรือว่าเอ่ออันนี้ได้อันนี้แล้วแต่สูตรส่วนใครส่วนมันนะอาจารย์นะ
ครับเพราะว่าเราต้องการควบคุมในส่วนของ ซี เอ็น ratio
อ่าอ่ามันจะเป็นเรื่องของ ซี เอ็น ratio นะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คือ P คีเลตนะครับผมเปิดตาดอกใช้ไปจนถึง อ่าเท่าไข่ไก่ขึ้นน้ำ
ขึ้นหนาม
อ่า
ครับ
อันนั้นเลยนะครับผมอันนี้คือคือ P คีเลตหลังจากนั้นครับอาจารย์อ่า พอมันเป็นไข่ไก่ขึ้นน้ำแล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้พี่ๆใช้ K คีเลตสีม่วง
อ่าครับ สาเหตุที่เอ่อเราจะปรับในส่วนของตัวฝาเหลืองมาเป็นฝาม่วงเนี่ยนะครับ
อ่าช่วงนั้นเขาต้องต้นต้นทุเรียนเขาต้องการอะไรหรือว่าพืชอย่างอื่นๆที่มีมังคุดอะไรอย่างเงี้ย
คือพอพอมันระยะในส่วนของระยะไข่ไก่เริ่มมีหนามแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
สิ่งที่ทุเรียนต้องการก็คือการสะสมแป้ง
อ่ามันต้องสร้างเนื้อสร้างความหวาน
ทีเดียว สร้างเนื้อ
อ่า
ครับสะสมแป้งก่อนที่จะเปลี่ยนจากแป้งไปเป็นน้ำตาล
อ่า อ่า
การสะสมแป้งเนี่ยก็คือการใช้ธาตุอาหารที่สะสมมาทั้งหมดในต้น
อ่าอืม
นะครับสำคัญที่สุดก็คือการสะสมแป้งพวกนี้คุณภาพของการสะสมเนี่ย หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นแคลเซียมโบรอนที่ยังต้องใช้อยู่
อ่า
อ่าซึ่งเราเป็นคีเลตอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรามีอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามานอกจากแร่ธาตุอื่นๆแล้วเนี่ยตัวที่มีความสำคัญก็คือตัวซิลิคอน
อ่า
อ่าตัวซิลิคอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นคีเลตซิลิคอนเข้ามา ตัวซิลิคอนจะเป็นตัวดึงธาตุอาหารอื่นๆเพื่อสะสมแป้งให้ได้มากที่สุดทีเดียวเพราะฉะนั้น
อ่า อ่า
ทุเรียน ต้องการแป้งเยอะที่สุดนะครับ
อืม
ในระยะที่การสะสมแป้งนะครับก็ใช้ในส่วนของโพแทสเซียมจากดิน
อืม
ซึ่งเราต้องเสริมในในทางดินเนาะอันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แต่ในส่วนของฝาสีม่วงเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือการดึงเอาแร่ธาตุธาตุอาหารทั้งหมด
อืม
มาเปลี่ยนเป็นแป้ง ให้กับทุเรียนเพราะฉะนั้น
น่า
การขยาย ลูก
ครับ
นะครับเปลือกที่มีคุณภาพดี
อ่า
ทุกอย่างเนี่ย
เนื้อความหวานรสชาติอะไรนะอ่าอ่า
แร่ธาตุทั้งหมด ถูกต้องครับก็จะเริ่มจากการใช้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไข่ไก่ มาจนถึงเริ่มใกล้จะเก็บเกี่ยวจนถึงเก็บเกี่ยวเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้จะเป็นการสะสมแป้งแล้วก็สะสมอาหารทั้งหมดเป็นฮึดสุดท้ายที่
อ่าคืออะไรที่
ทุเรียนต้องต้องใส่ไปให้หมด
ที่สะสมมาทั้งหมดในช่วงนี้ดันเต็มที่บ้างงั้นนะครับอาจารย์นะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าซึ่งในนี้มีซิลิคอน
อ่าครับ
มีแคลเซียมโบรอนมีหมดแล้ว
ครับ มีเหล็กแมงกานีสมีทุกธาตุที่มีความจำเป็น
อ่าธาตุต่างๆลองเสริมที่เขาต้องการในช่วงนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าแล้วมีโอลิโกเมอร์ให้ด้วย
ถูกต้องครับ
โอทุเรียนน่าจะใสน่าดูนะผมว่าทุเรียน่
เอ อผิวผิวของทุเรียนจะดี
ชุดคีเลตของเรานี่นะฮะอ่าอ่า
ครับผิวของทุเรียนเนี่ยผิวของลูกของทุเรียนเนี่ยจะเปล่ง
อ่าอ่า
อ่าครับ
อันนี้คือ K คีเลตนะครับผมอ่าผมสรุปของอาจารย์นะครับอาจารย์ ให้ให้พี่พี่พี่สวนผลไม้ทุเรียนมังคุดเงาะต่างๆก็ดีนะครับผม คืออาจารย์ทำมา เป็นเป็นช่วง
สามช่วง
คำ คำที่เราบอกว่า เอ็น พี เค คีเลตเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยสูตร
ไม่ใช่ปุ๋ย เอ็น พีเค เลย
เอ็น พี เค ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราตั้งชื่อล้อตามช่วงการเติบโตของพืชแต่ละช่วงนะอาจารย์นะ
ที่ใช้ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็คือจุดเด่นนะครับผมคือทำให้การใช้งานง่ายลงอย่างอย่างถ้าเราใช้สีเหลืองเนี่ยเมื่อก่อนว่าพี่ก็ไปซื้อแคลเซียมขวดหนึ่งโบรอนขวดหนึ่ง
อ่า
ซิงค์แมกขวดหนึ่งสังกะสีสาหร่ายไคโตซานก็ขวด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 แล้วมารวมผสมกับปุ๋ยเกล็ด
ถูกต้อง เป็นสิบเป็นสิบขวดแล้วผสมกับปุ๋ยเกรด
อ่าแต่นี่คือจบในขวดเดียวนี่ข้อดีที่หนึ่งนะครับผมอันที่สองคือมันมีคีเลตหุ้มและไอตอนมันมีคีเลตหุ้มเนี่ยมันต่างกับที่เราพี่พี่ไปซื้อเป็นขวดขวดอ่ะห้าเท่าอย่างน้อยนะอาจารย์ใช่ไหม
ประมาณห้าเท่าครับถูกต้องครับ
อ่าอย่างนี้นะครับผมอันนี้อันนี้คือข้อดีของอย่างเงี้ยนี่พี่ๆใช้ช่วงตั้งแต่อ่า อ่าบำรุงต้นหลังเก็บเกี่ยวมาจนถึงก่อนพ่นสารก่อนใช้สารบังคับออกดอกพอใช้สารบังคับออกดอกเสร็จพี่ๆก็ใช้ P คีเลตไปจนถึงทุเรียนขึ้นหนามลูกเล็กไข่ไก่ อ่าพอทุเรียนอ่าลูกเล็กแล้วพี่ๆก็มาใช้ K คีเลตถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
ไปจนถึงนู่นน่ะเกาะเกียรก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต
ถูกต้องครับ
ในขวดเดียว
ครับ
อ่าแต่ละอย่างก็ใช้ผสมปุ๋ยเกรด เอ็น พี เค ตามสูตรเท่านั้น
ถูกต้องครับ
อย่างศูนย์ให้สอง สาม สิบสี่อย่างนี้นะครับผมอ่าตามอันนี้แล้วก็ใช้สารจับใบด้วย อ่า
ควรจะ
ควรจะนะครับผมอ่าควรจะจะใช้สารจับใบ
ควรจะใช้สารจับใบ ครับ
สมยาฆ่าแมลงได้ด้วย
ได้ ในช่วงของการการเร่ง
อ่า
ลูกเนาะ
อย่างนี้อ่านะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ นี่คือ เอ็น พี เค คีเลต นะครับผมเป็นซีรีส์ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงจันกีนะครับผมประธานหลักสูตรการจัดการเกษตรอินทรีย์ของวิทยาลัยนานาชาติมหาลัยเมโจท่านเป็นผู้คิดค้นขึ้นนะครับผมเพื่อพี่น้องชาวสวนผลไม้ของไทยเรานะครับผมง่ายครบครันแล้วก็มีอานุภาพที่รุนแรงกว่าปกติห้าเท่าว่าอย่างนี้นะครับอาจารย์อ่า
ครับ แล้วก็ จริงจริงจริงๆหลังหลังหลังจากที่เราเปิดตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเปิดตัวให้กับทางมหาลัยด้วย
อ่า อ่าฮะอ่าครับครับ
นะครับเพราะว่า เรามองว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ มันตอบโจทย์เกษตรกรเนาะนะครับ
อ่า อ่านะครับผมอ่าอ่าผมว่าพี่ๆที่เคยใช้
ก็จะเปิด
K คีเลตมา N คีเลตสีเขียวมาเนี่ยรู้ละ
ครับ
อ่ารู้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับอาจารย์คลิปนี้ก็ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงจันกีมากนะครับที่มาให้ความรู้เรานะครับผมอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่เดียวครับ
ลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ